ป้ายของกลาง พี่น้องสื่อมวลชนมีส่วนร่วม โอเคเลยใช่ไหมคะ ค่ะ นี่ต้องการแถลงข่าวนะคะ ให้แบบ ใช่ไหมคะ โอเคเลยนะ ล้านเม็ดนะคะ สามคดี ภาค 5 นะคะ ผู้บังคับบัญชาจากฝ่ายปกครองค่ะ หน่วยงานของตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ และจังหวัดลำปางค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะ การจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ปราบปรามยาเสพติด ฝ่ายภาคเหนือ 35 ตัวแทนสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 5 เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง และพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลและก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติในการที่สกัดกั้นและหยุดยั้งการลำเลียงยาเสพติดเข้าประเทศ และแก้ไขปัญหาแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชน พื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีประวัติ และเครือข่ายในการลักลอบยาเสพติดเข้ามาในประเทศ ตำรวจภูธรภาค 5 โดยกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 5 และตำรวจภูธรจังหวัดในสังกัดบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ฝ่ายปกครองในพื้นที่ ได้ใช้ทรัพยากรธรรมชาติและก็เครื่องมือพิเศษ สามารถตรวจจับแล้วก็ยึดยาเสพติด กลุ่มเป้าหมายค้ายาเสพติด ครับจำนวน 3 คดีซึ่งเป็นคดีสำคัญรวมปริมาณยาเสพติดทั้งสิ้น 390,000 กว่าเม็ด 13 ล้านนะครับ 13 ล้าน9 9 แสนนะครับ ซึ่งจับกุมจำนวน 3 คดีเป็นการขยายผลการปราบปรามยาเสพติดเครือข่ายในพื้นที่ครับทั้งสิ้น ซึ่งในรายละเอียดจะให้ผู้บัญชาการภาค 5 ครับและก็เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมเป็นผู้แถลงในรายละเอียดครับ แล้วพี่ก็มาให้กำลังใจ
ยาเสพติด ตามแนวชายแดนนะฮะที่จะ ลักลอบส่งไปส่วนกลางและก็ขยายต่อภาคอื่นของประเทศนะครับ รายแรก 5 ล้านเม็ดเนี่ยก็จากการ ทำงานของกองบังคับการสืบสวน ตำรวจจากแนวชายแดนจังหวัดเชียงรายนะครับตามเส้นทาง เชียงรายพะเยาลำปางนะครับเราก็ติดตามมาปรากฏว่ามีรถ3คันนะครับพอถึงเข้าด่านแม่พริกนะครับรถนำคันแรกเนี่ยจะมีรถนำ2คัน คันแรกไม่พบสิ่งผิดกฎหมายก็ปล่อยไปก่อนนะครับแต่ปรากฏว่ารถตามอีก2คันนะครับมีความผิดปกติมีการเลี้ยวกลับรถนะฮะแล้วก็จอดรถทิ้งและหนีนะครับก็ไปตรวจสอบแล้วก็พบยาเสพติด ได้รถข้างบนเนี่ยของด่านแม่พริก5ล้านเม็ดนะฮะก็ตามไปจับกุมรถนำที่จังหวัดตากได้2คนนะครับก็อยู่ในระหว่างขยายผล งาน ทีมงานของบก.สืบนะครับใช้เทคโนโลยีนะครับ ร่วมกับพจว.เชียงรายนะครับ ทั้งสองกลุ่มเนี่ยเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ม้งซึ่งตำรวจภูธรภาค 5และเชียงรายเนี่ยติดตาม มาตลอดนะครับเป็นเครือข่ายของม้งป๋อลีซึ่งตัวตอนนี้อยู่ที่ประเทศลาวนะครับก็ได้ให้มือขน นะครับมือขนชื่อวีระไซ แซ่ย่างนะฮะเป็นม้งนะฮะ ก็ประวัติของวีชัยแซ่ย่างนี่ก็ทำความผิดก่อนหน้าครั้งนี้มาแล้ว3ครั้งนะครับครั้งแรกจับที่เวียงป่าเป้า นะครับก็เป็นผลการค้นและหนีไปของวีระชัยนะตอนนั้นได้6ล้านเม็ดนะครับครั้งที่2ขนไปถึงอยุธยาบางปะอินนะครับจับได้อีก5ล้านเม็ดตรงนี้ เราได้ขยายผลแล้วก็ออกหมายจับ แล้วก็นี้ก็คือที่ภูซางพะเยาไปขนอีก8ล้านเม็ดนะฮะก็หนีไปได้นะครับแต่คราวนี้ ทางตำรวจก็ได้เฝ้าติดตามพฤติการจนกระทั่งทราบว่าคืนวันที่13เนี่ยนายวิชัยมีความเคลื่อนไหวนะครับนำรถจากเทิงเข้าพื้นที่เชียงแสนเชียงของรับยา นะครับ แล้วก็ทางท่านผู้การสืบนะครับ แล้วก็ได้สั่งการให้โรงพักเชียงของทำการสกัดจับกุมนะครับ ก็ได้ตัวด้วยได้รถด้วย แล้วก็ได้ยาเสพติดเป็นยาบ้า 8.75 ล้านเม็ดนะครับ เคสที่2เนี่ยรวม2เคสก็ 13 กว่า แล้วก็ที่น่าสนใจอีกเคสหนึ่งของท่านผู้การเชียงใหม่ แล้วก็ผู้กำกับเมืองเชียงใหม่ร่วมกับผู้กำกับสารพีนะครับ เคสนี้เป็นการขนส่งโดย Delivery นะครับ เราจับกุมได้แทบทั้งหมดละทุกบริษัทนะครับ มีการขนส่งทางเครื่องบินก็มีนะครับรายนี้นะครับ เป็นการประสานงานร่วมกันกับ บริษัทส่งพัสดุนะครับ แล้วก็การติดตามของตำรวจนะครับ คนนะบ้านอยู่กำแพงเพชร กับเชียงราย สองคนนะฮะก็เอา ยานะครับ packing ส่งทางบริษัท รับ Flash Express เพื่อที่จะส่งทางภาคใต้ที่ สุราษฎร์แล้วก็กระบี่นะครับ ปรากฏว่าก็ไม่พ้นการทำงานของตำรวจสามารถจับกุมได้อีก 230,000 เม็ดนะครับ ปัจจุบันนะครับเปรียบเทียบจากปีที่แล้วนะครับยาบ้าเนี่ยตำรวจภูธรภาค 5 โดยการร่วมกับทุกฝ่ายจับได้มากกว่าปีที่แล้วเกินกว่า 3 เท่า เฮโรอีนเกินกว่า 10 เท่า ไอซ์เกินกว่า 4 เท่านะครับก็เป็นการผลการปฏิบัติของตำรวจ แล้วก็บูรณาการร่วมกันทุกฝ่าย โดยเฉพาะนบยส 35 ครับในส่วนรายละเอียดซึ่ง3
สำนักงานปปสภาค 5ครับ วันนี้นะครับเป็นการจับกุมยาเสพติดเคสสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเราได้มีการติดตามพฤติกรรม ของกลุ่มชาติพันธุ์ตามที่ท่านผู้บัญชาการได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนไปแล้วนะครับ ยังไม่หยุดยั้งการกระทำในลักษณะเช่นนี้นะครับกันนะครับมีนัยยะแล้วก็มีพยานหลักฐานค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า มีความสัมพันธ์และมีความต่อเนื่องกับคดีก่อนที่เราเคยจับนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เราได้มีการจับกุมวันนี้ เป็นข้อมูลที่เราได้จากการสืบสวนและขยายผล และคำซัดทอดของกลุ่มผู้ต้องหาเองทั้งสิ้นนะครับ เราจะได้บูรณาการร่วมกับหน่วยร่วมปฏิบัตินะครับ ทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นพี่น้องทหารปปสฝ่ายปกครองนะครับ ท้องถิ่นนะครับบชปสนะครับ ในทุกภาคส่วน เราจะบูรณาการร่วมกันโดยเฉพาะกองสืบนะครับ เราจะเป็น center ในการประสานข้อมูลการข่าวและเทคโนโลยีที่ใช้ทำการสืบสวนจับกุมนะครับ ที่ ร่วมแรงร่วมใจสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจังนะครับ เป็นรูปธรรมค่อนข้างชัดเจนนะครับ ส่วนละเอียดเรื่องของการขยายผลนะครับ ผมจะได้ทำการขยายผลแล้วก็ ขอเก็บทุกอย่างไว้ทำงานต่อนะครับ ถ้ายังไม่หยุดยั้งเราจะทำการสืบสวนและกวาดล้างจับกุมให้สิ้นซากครับขอบคุณครับ
เคสนี้เป็นเคสที่6นะครับ เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยจับ8นะครับ ก็ยังมีความพยายามผ่านสายการบินนะครับ ครั้งนี้ก็มาผ่านระบบขนส่งนะครับ ซึ่งเคสนี้หลังจากที่เราสามารถที่ตรวจยึดได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถ ออกหมายจับและจับกุมผู้ต้องหาได้ทันทีนะครับด้วยการร่วมมือนะครับทุกบริษัทนะครับเราได้วางระบบการทำงานร่วมกันนะครับฉะนั้นเราพยายามสกัดกั้นอย่างเข้มข้นที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับก็พยายามทำให้ทุกมิตินะครับให้มีการสืบสวนขยายผลยึดทรัพย์ตัดวงจรยาเสพติดทุกกรณีนะครับก็พร้อมร่วมมือนะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากการทำงานจาก ภาคีเครือข่ายทั้งภาคประชาชนภาคราชการหน่วยปฏิบัติการร่วมทุกหน่วยนะครับก็ทำตามนโยบายของรัฐบาลนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาตินโยบายของตำรวจภูธรภาค 5อย่างเข้มข้นทุกมิติครับขอบคุณครับ
นะครับก็ ที่ผ่านมานะครับหน่วยภาคีนะครับตำรวจภูธรภาค 5 ทางฝ่ายทหารทางฝ่ายปกครองและภาคประชาชนนะครับก็ได้ร่วมมือกันในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่องนะครับก็มี ภารกิจนะครับในหลายหลายภารกิจนะครับโดยเฉพาะเรื่องของงานยาเสพเรื่องของการตรวจสอบทรัพย์สินนะครับของกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดเป็นอีกหนึ่งภารกิจในเรื่องของการที่จะลดบทบาทของกลุ่มผู้ค้าลงนะครับอันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์กับ ทางประชาชนพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มีเบาะแสนะครับทั้งเบาะแสเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มผู้ค้าเบาะแสเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ได้จากการค้ายาเสพติดนะครับขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องขอบคุณมากครับ
ในนามของฝ่ายปกครองนะครับก็ เราก็บูรณาการร่วมกับทาง ด่านตรวจนะครับของด่านตรวจอำเภอแม่พริกมาโดยตลอดนะครับเพราะว่าผลงานของจังหวัดลำปางโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ได้จากด่านตรวจยาเสพติดของอำเภอแม่พริกเป็นหลักครับหน้าที่ได้อย่างเข้มแข็งแล้วก็ดีเยี่ยมครับขอบคุณครับ
สกัดกั้นแล้วก็ทำการจับกุม ขยายผล ก็เป็นที่ชื่นชมนะครับว่าทางภาค 5 ทำมาโดยตลอด ครับที่มาก็มาแค่ส่วนหนึ่งคือการให้กำลังใจ นะครับแล้วก็มาตรวจเยี่ยม ในช่วง ปลายของการรับราชการได้มาตรวจเยี่ยม นะครับ มีข้อซักถามอะไรไหมครับ
การตำรวจแห่งชาตินะคะให้กำลังใจนะคะบอกว่าทำ ค่ะท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะก็ มีกรมมีรางวัลนะคะและสำหรับหน่วยต่อไป ค่ะวันนี้นะคะหน่วยงาน ค่ะทั้ง4หน่วยงานนะคะมีผลการจัด
ครับขออนุญาต